จับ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  สุภาลัยวิววงแหวนปิ่นเกล้า จัดไปก่อนหนึ่งจับพี่น้อง วงแหวนปิ่นเกล้า เขาเรียกอะไรวะ วงแหวน ปิ่นเกล้า เราออกนอกเมืองแล้วเหรอเนี่ย เนาะ บางม่วงบางคูรัดนะพี่น้อง ไม่ใช่บางคูวัดนะบางม่วง บางคูรัด บางม่วงบางคูรัด แถวนี้เขาจะมีเพาะไอ้พวกเกษตร เป็น เพาะกล้า พันไม้ต่างๆแล้วก็ต้นไม้ดอกไม้ นะฝั่งโน้นเพียบเลยพี่น้อง มีการขาย ถ้าเป็นเท่าแก่ ตลาด พรเฟื่องฟ้าวาซาน จัดไปหนึ่งยับพี่น้อง บ้านบางม่วงวาซาน สวัสดีจุงกระพี่น้องบองประโอน กุ๊บกุ๊บคะเนียเหมือนเดิมท่านแปรมาแล้ว ขณะนี้ท่านแปรมาที่บางม่วงบางคูรัด เฮ้ยมีปลาด้วยพี่น้องโอ้โหปลามันขึ้นเนี่ยปลาดุกปลาดุกมั้งเนี่ยอ๋อการว่ายอย่างนี้ปลาดุกครับ โอ้โห เจ๋วเลยเนี่ยมีปลาดุกด้วย มีเทาด้วยพี่น้องเทา ลาบเทาพี่น้องนี่ลาบเทา โอ้มีเทาด้วยเนี่ย เจ๋วเลยเจ๋วเลยใครอยากกินลาบเทานี่ครับผม นี่ลาบเทา โอ้โหเขียวอื้อฮือเลยพี่น้องเอ้ยอยู่ที่บางม่วงบางคูรัดนั่นเอง ผมขอพักเบรกอยู่ตรงนี้ก่อนครับผม นี่ริมคลองครับริมคลอง แถวบางม่วงบางคูรัด ไม่ใช่บางคูวัดนะครับบางคูรัด รัดรัด ลอลิงไม่หันรอเด็กบางคูรัด โอ้คลองนี้ก็เจ๋วเหมือนกันนะครับพี่น้องน่าจะลึกอยู่ เหมือนคลองประปาพี่น้องใช่หรือเปล่าน่าจะคลองประปายาวนู่นน่ะ แดดเริ่มออกแล้วพี่น้องเอ้ย พี่น้องมาถึงบางม่วงบางคูรัด ขณะนี้ เดี๋ยว standby อยู่ตรงนี้ก่อน เดือนมกราดูสิดอกคูณออกมาซะแล้วพี่น้อง ยังไม่ถึงไหนเลย ยังไม่ถึงเมษาเลยครับดอกคูณขึ้นมาแล้ว ดอกคูณคูณจ้าคูณทำไม เหลืองอลามเยี่ยงนี้ อ๋อมีกุ้งด้วยกุ้งมันมาอยู่ตรงเทาพี่น้อง กุ้งตัวน้อยมองไม่เห็นหรอกเดาเอา ว่าซาน วันนี้บันทึกต้นคูณครับผมต้นคูณ นี่ขอให้ค่ำให้คูณด้วยเถิดวันนี้ มีต้นคูณด้วยพี่น้องเนี่ยถ่ายต้นคูณเนี่ย ขอให้ค่ำให้คูณเฮงๆปังๆร่ำร่ำรวยๆด้วยเถิดพี่น้องจ๋า ฝั่งนู้นก็ต้นคูณครับ อยู่ตรงนี้ก็ต้นคูณพี่ครับ ต้นคูณไปเนี่ย แดดเริ่มออกแล้วครับผม ตอนนี้ท่านแปรมา ที่ชานเมืองนะครับ เดี๋ยวผมกลับแล้วครับผมแค่นี้ก่อนครับ ท่านแปรรายงานที่ บางม่วงบางคูรัด โอ้เหมือนหัวปลาไหลเลย ใช่ไหม ฮะ ใช่เลยเนี่ยหัวปลาไหลมันขึ้นมา อ๋อมันขึ้นมาหายใจ หัวปลาไหลปลาไหลมันอยู่ในรูอยู่ในน้ำน่ะ นี่มันขึ้นมามันลุดลงไปเมื่อสักครู่พี่น้อง ผมนึกว่าอะไรหัวคล้ายๆหัวปลาไหล ปลาไหลมันขึ้นมาโผล่หายใจแล้วก็รีบลงไปพี่น้องเอ้ย นี่เมื่อกี้นี่เห็นหัวดำๆอยู่ตรงนี้ อ๋อมีรูของมันอยู่ตรงนั้นเนี่ยพี่น้อง โอ้เป็นอย่างนี้นี่เอง อ๋อถ้าเอาเหยื่อมาใส่ตรงนั้นปลาไหลงับเลยทีเดียว น่าจะ ตัวประมาณน่าจะ2 นิ้วสักครู่นะ น่าจะเท่ากับนิ้วโป้ใหญ่ครับนิ้วโป้ใหญ่ครับ โอ้เห็นปลาไหลน่าจะโชคดีแล้วเราแจ๋วแจ๋วแจ๋ว สวัสดีครับปลาไหลขึ้นมาอีกแล้วพี่น้อง นี่หัวปลาไหล โอ้ไม่ชัดเจนเลยปลาไหลขึ้นมาครับ มันเอาหัวขึ้นมาพี่น้อง เอ้ยปลาไหลปลาไหลเอาหัวขึ้นมา หัวปลาไหลพี่น้องนี่นี่หัวดำๆพี่น้องหัวปลาไหล หัวปลาไหลพี่น้อง โอ้โห โอ้พี่น้องปลาไหลลงไปแล้ว โอ้ มันขึ้นมาสองรอบเลยพี่น้องปลาไหลปลาไหลเดี๋ยวดักดูมันก่อน โอ้สองรอบเลย ปลาไหลปลาไหลปลาไหลมันอยู่ในรูทำไมซูมแบบนี้พี่น้อง โอ้ซูมใกล้เลย อ๋อลืมซูมแบบนี้ มันต้อง2 นิ้วซูมเมื่อกี้นี่อะไรก็ไม่รู้ ปลาไหลขึ้นมาโผล่ครับพี่น้อง ผมว่าตั้งกล้องดูปลาไหลตัวนี้ดีกว่ามั้ง ดักดูปลาไหลว่ามันจะขึ้นมาอีกไหมครับ เพื่อนๆเอากล้องมาใกล้ๆนี่เลยมันจะขึ้นมาไหมเนี่ย นี่ ดูมันสิ มีฟองขึ้นมาด้วยตรงที่ปลาไหลอยู่อ่ะ มันจะขึ้นมาไหมเนี่ย นะมีฟองขึ้นมาด้วยพี่น้อง ฟองมีฟองด้วย ดูสิปลาไหลมันจะขึ้นมาอีกไหม อยู่ริมคลองปลาไหลเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ดูดักดูมันตรงนี้เอากล้องมาใกล้ๆมันจะขึ้นมาไหม หรือว่ามันได้ยินเรามันไม่ขึ้นมา ดูสิ หรือว่ามันไปแล้ว หรือว่ามันมุดดินไปแล้ว โอ้ มันมุดดินไปแล้วมั้ง ดูว่ามันจะขึ้นมาอีก สงสัยมันเห็นเรามั้งมันไม่กล้าขึ้นมา ใครวะ ใส่เสื้อเขียวๆมานั่งมองเราไม่ขึ้นดีกว่า ขณะนี้นั่ง ดักเซลฟี่ปลาไหลครับผมว่ามันจะขึ้นมาหรือไม่ หรือว่ามันไปแล้ว ผมว่ามันน่าจะไปแล้ว โอเคครับผม ปลาไหลไปแล้วเราก็ไปแล้ว น่าจะไปแล้ว เราอยู่ใกล้เกินไปมันเลยไม่ขึ้นมา หัวอะไรดำๆเนี่ยสงสัยหัวปลาไหลพี่น้อง มันกำลังจะขึ้นมาพี่น้อง แน่นอนเลย ดูใกล้ๆหน่อยสิ หัวปลาไหล โอ้ไม่ชัดเจนเลยน้ำมันขุ่น